สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่วิดีโอ training ชุด Beginning to Unity สามดี สำหรับการเรียนรู้การสร้างเกมนะครับโดยโปรแกรม Unity
สำหรับขั้นตอนนี้ครับเราจะมาทำความรู้จักนะครับกับตัวดำเนินการ ทางด้านความสัมพันธ์นะครับหรือว่า relational operator นะครับ ไม่ว่าเราจะทำการเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์ด้วยภาษาใดๆก็ตามนะครับ ตัวดำเนินการทางด้านความสัมพันธ์หรือว่า relational operator ก็จะเป็นตัวที่ใช้ในการที่เราจะทำการเปรียบเทียบนะครับค่าระหว่าง ค่า สอง ค่า หรือว่าสิ่ง สอง สิ่งที่เราต้องการจะเปรียบเทียบนะครับไม่ว่าจะเป็นการเปรียบเทียบในลักษณะของมากกว่า หรือว่าน้อยกว่านะครับเปรียบเทียบในลักษณะของมากกว่าหรือเท่ากับน้อยกว่าหรือเท่ากับ เช่นเดียวกันครับการพัฒนาเกมด้วย การใช้ Unity Game Engine นะครับเมื่อเราทำการเขียนโปรแกรมด้วยภาษา C Sharp ก็จะมีสัญลักษณ์หรือว่า symbol นะครับที่ที่จะให้เรานั้นนะครับสามารถที่จะเลือกใช้นะครับในการที่จะดำเนินการเปรียบเทียบนะครับ variable ต่างๆนะครับที่เกิดขึ้นภายใน logic ของเกมนะครับ โดยที่ Unity ครับก็จะมี ในส่วนของการเตรียมนะครับสัญลักษณ์ตรงนี้ให้เราใช้งานนะครับ สัญลักษณ์แรกที่เราจะมาทำความรู้จักกันก็คือในส่วนของน้อยกว่านะครับ น้อยกว่าก็จะเป็นการเปรียบเทียบตัวอย่างเช่นนะครับ ตัวแปร A มีค่าน้อยกว่าตัวแปร B นะครับ โดยการเปรียบเทียบก็จะให้ผลลัพธ์ออกมานะครับ กรณีที่เป็นจริงนะครับ อาจจะให้ผลลัพธ์เป็น true นะครับ หรือว่าเป็น หนึ่ง นะครับ logic หนึ่ง ออกมา กรณีที่เป็นเท็จอาจจะให้ ผลลัพธ์ออกมาเป็น false หรือว่า logic ศูนย์นะครับ เราก็จะนำไปใช้ในการเขียนโปรแกรมอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราจะสังเกตเห็นได้ว่านะครับ ถ้าเรามีพื้นฐานในการเขียนโปรแกรมมาก่อนนะครับ ในการที่เราจะเรียนรู้ภาษาคอมพิวเตอร์ต่างๆ ก็จะมีความง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ กรณีของสัญลักษณ์มากกว่านะครับ Unity ก็มีการเตรียมสัญลักษณ์มากกว่าไว้เราใช้งานนะครับ ยกตัวอย่างเช่น เราต้องการที่จะเปรียบเทียบค่า สอง ค่านะครับ A มากกว่า B เป็นต้นนะครับ ในการเขียนโปรแกรมครับสามารถที่จะเกิด สถานการณ์นะครับในลักษณะของน้อยกว่าหรือเท่ากับได้เช่นเดียวกันนะครับ ในกรณีที่เราต้องการที่จะเปรียบเทียบเงื่อนไขต่างๆนะครับ Unity ก็มีการเตรียมสัญลักษณ์หรือว่า symbol ไว้เราใช้งานนะครับ ในที่นี้ก็คือน้อยกว่าหรือเท่ากับนั่นเอง ยกตัวอย่างเช่น A น้อยกว่าหรือเท่ากับ B เป็นต้น และเช่นเดียวกันครับการเปรียบเทียบในลักษณะของมากกว่าหรือเท่ากับนะครับ กรณีที่ ยังเท่ากับอยู่ก็ยังเป็นจริงนะครับ กรณีที่มากกว่าหรือเท่ากับก็เป็นจริงเช่นเดียวกันนั่นเองนะครับ ยกตัวอย่างเช่นตัวแปร A มากกว่าหรือเท่ากับ B เป็นต้นนะครับ กรณีการเปรียบเทียบเท่ากับนะครับ หรือ equal นะครับ ก็จะใช้เครื่องหมายเท่ากับ สอง ตัวเขียนลักษณะติดกันนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ตัวแปร A มีค่าเท่ากับตัวแปร B เป็นต้นนะครับ กรณีของการไม่เท่ากับนะครับ ก็จะใช้เครื่องหมายตกใจนะครับ บวกกับเท่ากับนะครับ ก็จะเป็นลักษณะของการไม่เท่ากันนั่นเอง ยกตัวอย่างเช่นนะครับ A ไม่เท่ากับ B เป็นต้นนะครับ และนี่ก็คือ relational operator นะครับ ซึ่ง เราสามารถที่จะนำเอาสัญลักษณ์เหล่านี้ไปประยุกต์ใช้ในการเขียนโปรแกรมนะครับด้วยภาษา C Sharp นะครับบน Unity ครับ ขอบคุณครับ